แค่ 5 นาทีนะคะมันจะเปลี่ยนโหมดทุกอย่างนะคะทำให้สมองของเพื่อนแบบมีไอเดียแบบปิ้ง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 นะคะนอกจากสุขภาพดีนะคะเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ6 กิจวัตรตอนเช้าที่จะทำให้เพื่อนหายป่วยและรวยขึ้นเรื่อยๆนะคะรวยในที่นี้หมายถึงรวยทั้งสุขภาพรวยทั้งการเงินค่ะวิน่าเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะด้วยการทำ6สิ่งนี้ตอนเช้าทุกๆวันค่ะและเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะเป็นสิ่งที่ทำไม่ยากเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีทุนเดิมไม่ต้องมีอะไรนะคะซึ่งกิจวัตรตอนเช้าที่จะเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆนะคะไม่ใช่วีน่าแบบคิดขึ้นมาเองนะคะมันมีงานวิจัยรับรองและตัววีน่าก็ลองทำแล้วค่ะซึ่งหลังจากวีน่าทำกิจวัตรตอนเช้าแบบนี้นะคะก็ทำให้วีน่ามีสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็อยากได้อะไรนะคะที่เคยฝันไว้ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กนะคะหรือว่าแบบในช่วงเรียนนะคะตอนนี้ก็ได้เกือบหมดแล้วนะคะซึ่งทำให้ชีวิตมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งวีน่าก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมั่งคั่งความสุขแล้วก็ความรวยสุขภาพและรวยการเงินไปพร้อมๆกันเลยค่ะและอย่างที่หนึ่งก็คือห้ามกดเลื่อนนาฬิกาปลุกนะคะถ้านาฬิกาปลุกจะต้องตื่นปั๊บเลยนะคะหลายๆคนจะคิดว่าแบบโอ๊ยง่ายนิดเดียว แต่สำหรับบางคนนะคะมันยากมากนะคะกดนาฬิกาปลุกเนี่ยเพราะว่าตอนที่ตื่นนะคะบางคนกดอีก10นาทีอีก5นาทีนะคะสรุป เลยไป30นาทีนะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะการที่กดนาฬิกาปลุกเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับสมองเลยนะคะเกี่ยวกับเส้นประสาทของเรานะคะว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะมันเป็นการที่เทรนสมองของคุณให้เป็นคนผลัดวันประกันพรุ่งนะคะให้เป็นคนขี้เกียจทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะเพราะมันเริ่มจากสมองของเรานั่นเองค่ะพอตอนที่เราตื่นขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยสมองมันจะตื่นตัวนะคะมันจะแบบรู้สึก active ถ้าเราแบบลุกออกจากที่นอนปุ๊บนะคะอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยมันจะมีความกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่านะคะพอคุณกดปิดนาฬิกาปลุกปั๊บนะคะมันจะรู้สึกเข้าโหมดแบบงัวเงียขี้เกียจนะคะแล้วก็ไม่อยากตื่นและถ้าเกิดเพื่อนๆกดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อนะคะแล้วตื่นขึ้นมาอีกทีตอนที่มันปลุกอีกครั้งนะคะจะทำให้เพื่อนรู้สึกแบบขี้เกียจเฉื่อยชารู้สึกแบบไม่มีพลังนะคะสมองแบบตื้อนะคะแถมเกิดความวิตกกังวลนะคะหรือเกิดอาการแพนิคได้ด้วยค่ะก็เป็นเพราะว่าในการที่เพื่อนตื่นครั้งแรกนะคะมัน active แล้วมันผ่านในโหมด active โหมดตื่นตัวไปแล้วนะคะซึ่งในวันนั้นนะคะมันจะทำให้เพื่อนแบบจากที่แบบควรจะดิ่งขึ้นนะคะมันจะดิ่งลงเหวเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะให้หยุดกดนาฬิกาปลุกนะคะถ้าเกิด มันยากเหลือเกินนะคะให้ใช้เทคนิคนี้นะคะคือถ้าเกิดนาฬิกาปลุกติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยให้เพื่อนนับเลย1 2 3 4 5แล้วลุกขึ้นจากเตียงเลยนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นเตรียมตัวเลยนะคะซึ่งเทคนิคนี้นะคะจะทำให้เพื่อนตื่นแล้วก็ลุกจากที่นอนไม่ต้องกดนาฬิกาปลุกไม่ต้องกดปิดอีกต่อไปค่ะและข้อ2นะคะ 95% ของคนเนี่ยทำไม่ได้นะคะก็คือ การตื่นมาปุ๊บแล้วเช็คโทรศัพท์ทันทีค่ะถ้าเกิดเพื่อนอยากมีสุขภาพดีนะคะอยากให้รวยมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ป่วยนะคะ ตื่นขึ้นสิ่งแรกที่ห้ามทำก็คือกดโทรศัพท์ค่ะหลังจากที่เราตื่นนอนนะคะสมองมันจะปลอดโปร่งนะคะมันจะเคลียร์อะไรจากวันที่ผ่านไปนะคะหลายๆคนตื่นนอนนะคะเช็คโทรศัพท์นะคะเช็คอะไรเช็คแท็กเช็คFacebook เพื่อนๆมีเพื่อนกี่คนคะเพื่อนๆมี500คน 1,000 คน 2,000 คน 5,000 คน ถามจริงๆ เพื่อนๆอยากให้เขาเดินเข้ามาในห้องเพื่อนๆตอนเช้าแบบ ทุกคนเข้ามาเซฮายไหมคะถ้าเกิดไม่อยากนะคะ อย่าไปเปิดดูโทรศัพท์หลังเพื่อนๆตื่นนอนค่ะเพราะการที่เพื่อนๆไปเช็คโซเชียลมีเดียนะคะเหมือนเพื่อนๆเป็นการแบบ เชิญค่ะเชิญเข้ามาเอาอะไรมาใส่สมองฉันให้เต็มที่เลยนะคะวันนี้ทั้งวันมันจะได้แบบล้มเหลวทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ห้ามกดโทรศัพท์นะคะและเทคนิคที่วิน่าทำนะคะคือวิน่าจะไม่ชาร์จโทรศัพท์ในห้องนอนนะคะจะชาร์จไว้นอกห้องนอนซึ่งตอนเช้าเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่ามาเปิดดูใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะซึ่งจะทำให้วันนั้นของเพื่อนๆนะคะแฮปปี้แล้วก็สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆค่ะและหลังจากที่เราไม่กดปิดนาฬิกาปลุกนะคะไม่เช็คโทรศัพท์สิ่งที่3ที่ควรจะทำก็คือการที่ลุกไปอาบน้ำนะคะแล้วก็ ตบท้ายด้วยการอาบน้ำเย็นค่ะการอาบน้ำเย็นก็ไม่ถึงกับแบบว่าจะต้องแบบโอ้แช่ในอะไรที่มันเย็นเจี๊ยบขนาดนั้นนะคะแค่อาบน้ำอุ่นปกติตอนสุดท้ายนะคะตบท้ายด้วยการอาบน้ำที่แบบเย็นที่อุณหภูมิที่เรามีในบ้านนั่นแหละที่เปิดแบบไม่ต้องอุ่นเลยนะคะแค่นี้มันก็จะทำให้สมองของเพื่อนนะคะมันจะแบบวูบขึ้นมาแบบตื่นตัวขึ้นมานะคะแถมที่สำคัญนะคะผิวไม่เหี่ยวเร็วอีกด้วยค่ะและข้อ4นะคะนี้เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะถ้าเกิดใครทำได้ตอนเช้า 5-10 นาทีแค่นั้นเองนะคะซึ่งจำเป็นแล้วก็มันได้ผลจริงแล้วนะก็ทำทุกวันจริงๆค่ะก่อนที่เราจะไปดูข้อ4นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยตอนนี้ค่ะเพื่อมันจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะและข้อ4ก็คือ Move your body ก็คือขยับร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกไปเดินนะคะหลายคนจะบอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาหรอกออกไปเดินอะไรแบบ10นาที 10นาทีก็ไม่มีจริงๆเหรอตอนเช้าตื่น10นาทีเร็วขึ้นได้ไหมนะคะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปออกกำลังกายไปเดินอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับตัววีน่านะคะตอนเช้าสิ่งที่วีน่าทำก็คือการยืดเส้นตอนเช้านะคะ 5-10 นาทีหรือว่า ออกไปเดินดูสวนนะคะ ไปเดินแบบรดน้ำต้นไม้ หรือแบบ ไปตัดแต่งกิ่งแค่แบบ5นาที10นาทีนะคะ ขยับร่างกายตอนเช้านะคะสูดอากาศบริสุทธิ์ซึ่งตอนเช้าพี่น่าให้ความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเรามีลูกด้วยนะคะ เราก็จะแบบออกกำลังกายหรือแบบอะไรอย่างคนอื่นตอนเช้าๆเลยไม่ได้นะคะวีน่าก็จะออกไปสวนหลังบ้านนะคะ แค่แบบ5นาที10นาทีนะคะ มันจะทำให้ทุกเช้าของเพื่อนๆนะคะ สดใสนะคะ แล้วก็ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีลูกนะคะ หรือว่าทำได้นะคะ ออกไป ข้างนอกเลยนะคะ ไปเดิน เดินแบบรีบ รีบมากเหมือนเดินแบบไปสายหรือว่าจะวิ่งแบบไม่ทันรถไฟนะคะ ให้เดิน ซึ่งแค่5นาทีนะคะมันจะเปลี่ยนโหมดทุกอย่างนะคะทำให้สมองของเพื่อนแบบมีไอเดียแบบปิ้ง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 นะคะ นอกจากสุขภาพดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ และข้อที่5ก็คือทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนนะคะ เป็นอะไรง่ายๆก็ได้นะคะ เป็นไข่กับข้าวนะคะ หรือเป็นอะไรที่แบบมันอิ่มท้องนะคะ ทางที่ดี ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาตอนเช้านะคะ ให้ทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าแบบทำไว้ล่วงหน้าสัก 2-3 วันแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็แบบมาอุ่นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดของเพื่อนไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ แบบฮอร์โมนมันไม่แปรปรวนนะคะทำให้เพื่อนแบบ จิตใจสงบนะคะ ไม่แบบวีดวายเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นเดี๋ยวอารมณ์ลงนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเพื่อนง่ายขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราไม่ควรจะไปทานอาหารเช้าที่แบบเป็นแบบฝรั่งนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ เราไม่ใช่ฝรั่ง <laughs> ถ้าเกิดคุณไปทานอาหารเช้าที่เป็นแบบขนมปังกาแฟอะไรเงี้ยพอผ่านไป1ชั่วโมงนะคะ คุณจะต้องหิวอีกแน่ๆนะคะ และที่สำคัญคุณจะกินจุกจิกด้วยนะคะ นอกจากคุณจะเกิดที่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นแบบใช้ชีวิตแบบฝรั่งนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดทานขนมปังควรจะแอดอะไรที่มันมีโปรตีนเข้าไปด้วยค่ะ และนอกจากการทานอาหารที่มีโปรตีนนะคะ การดื่มกาแฟตอนเช้านะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้แบบสมองของตัวเองเนี่ยแบบเดี๋ยวพุ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแบบผ่านไป2ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแบบ หงอยนะคะ ห้ามดื่มกาแฟหลังจากตื่นนอนนะคะ อย่างน้อย 90 นาทีค่ะ และถ้าเกิดชอบดื่มอะไรร้อนๆตอนเช้านะคะ ก็ให้ดื่มอะไรที่แบบไม่มีน้ำตาลผสมนะคะ ดื่มอย่างเช่นแบบพวกชาอ่อนนะคะ ซึ่งตัววีน่าเองนะคะ ตอนเช้าก็ดื่มชาเขียวที่ชงอ่อนๆและที่สำคัญไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ซึ่งชาเขียวเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ของเรานะคะ แบบไม่ขึ้นไม่ลงแล้วก็มันจะ stable มันจะสงบไปได้นานเลยค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดื่มกาแฟจริงๆนะคะ รอ 90 นาทีค่อยดื่มนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้สุขภาพเพื่อนๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ นี่มีผลอย่างมากกับชีวิตประจำวันและอนาคตของทุกคนนะคะ ก็คือการออกจากบ้านนะคะ จะต้องออกจากบ้านด้วยความสงบ นะคะ ไม่ใช่แบบ ออกด้วยความเร่งรีบ ออกด้วยความแบบ ตะโกนด่าผัวด่าลูกด่าเมียโวกเวกโวยวายเรียกกันแบบเสียงดังก่อนออกจากบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆทำอย่างนั้นนะคะ ชีวิตวงจรทั้งวันนะคะ สังเกตดีๆคนมีลูกนะคะ ถ้าเกิดก่อนออกจากบ้านเนี่ยลูกร้องไห้นะคะ วันนั้นทั้งวันคือมันจะแบบ มันจะเสียไปหมดเลยนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมีสุขภาพดีนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้ออกจากบ้านด้วยความสงบ ซึ่งให้เพื่อนเผื่อเวลานะคะ ไม่เร่งรีบไม่แบบรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกแพนิคนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้ตอนเช้าง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองทำดูอย่างน้อย 3 เดือนชีวิตของเพื่อนมันจะดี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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีในทุกๆอย่างแน่นอนค่ะมีได้ให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ